บทที่หนึ่งนะคะ ซอฟต์แวร์ วัตถุประสงค์ของบทที่หนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง อธิบายความหมายของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ สอง ก็คือยกตัวอย่างซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ สาม บอกวิธีการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกประเภทนะคะที่สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอนการทำงาน ซึ่งเขียนขึ้นด้วยภาษาของคอมพิวเตอร์นะคะ การที่คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการนั้น เพราะมีซอฟต์แวร์มาช่วยสนับสนุนการทำงาน เช่น ใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำในการพิมพ์เอกสารนะคะ ใช้ซอฟต์แวร์จัดการฐานข้อมูลในการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ใช้ซอฟต์แวร์เกมในการเล่นเกมนะคะ ใช้ซอฟต์แวร์ติดต่อสื่อสารเข้ามาสู่อินเทอร์เน็ตนะคะ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีผู้พัฒนาขึ้นเพื่อใช้กับงานคอมพิวเตอร์มีมากมายนะคะ ซึ่งอาจได้รับการพัฒนาโดยผู้ใช้งาน ผู้พัฒนาระบบหรือผู้ผลิตเพื่อจำหน่าย โดยซอฟต์แวร์สามารถแบ่งลักษณะการทำงานเป็น สอง ชนิดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ซอฟต์แวร์ระบบนะคะ หรือ System Software สอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ หรือ Application Software นะคะ อันนี้ตัวอย่าง ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆที่เราเคยเห็นนะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ ซอฟต์แวร์ระบบนะคะ ซอฟต์แวร์ระบบก็คือซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์และประสานงานระหว่างซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และผู้ใช้งานนะคะ ซอฟต์แวร์ระบบประกอบด้วยระบบปฏิบัติการนะคะ หรือ Operating System นะคะ โปรแกรมภาษานะคะ โปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ หรือ Translator นะคะ โปรแกรมอรรถประโยชน์นะคะ Utility Program นะคะ และโปรแกรมขับอุปกรณ์นะคะ หรือ Device Driver นะคะ สองจุด หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ระบบปฏิบัติการทำหน้าที่ในการจัดสรรและควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์นะคะ เช่น การรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด การจัดสรรพื้นที่ในหน่วยความจำนะคะ การควบคุมการทำงานของ ซี พี ยู นะคะ การควบคุมการทำการอ่านและบันทึกข้อมูลของหน่วยเก็บข้อมูลนะคะ การควบคุมการแสดงส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้งานนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้สามารถติดต่อส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรมประยุกต์ได้นะคะ เกร็ดความรู้ในในหน้านี้นะคะ การเริ่มต้นการทำงานของคอมพิวเตอร์ เมื่อคอมพิวเตอร์เริ่มต้นการทำงานที่เรียกว่าการบูตนะคะ คอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการจะเป็นโปรแกรมแรกที่ทำงานนะคะ จัดสรรและควบคุมการทำงานของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ต่างๆ ตลอดจนระยะเวลาที่คอมพิวเตอร์เปิดทำงานอยู่นะคะ ส่วนที่ใช้ส่วนที่ใช้ติดต่อกับผู้ใช้นะคะ หรือที่เราเรียกว่า user interface นะคะ คือส่วนที่ผู้ใช้สามารถมองเห็นและสามารถกระทำการต่างๆ เป็นส่วนที่ปรากฏอยู่บนพื้นที่การทำงานหรือเดสก์ท็อปของคอมพิวเตอร์นะคะ ผู้ใช้สามารถติดต่อกับซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เพื่อทำงานต่างๆ เช่น การเรียกโปรแกรมประยุกต์ให้ทำงาน การใช้อินเทอร์เน็ต การเล่นเกม การเข้าถึงไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ การเขียนแผ่นซีดี หรือการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยต้องส่งผ่านส่วนติดต่อกับผู้ใช้งานนะคะ ส่วนติดต่อผู้ใช้งานมีสองลักษณะนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลักษณะส่วนติดต่อผู้ใช้งานแบบ บรรทัดคำสั่งนะคะ อันนี้เขาเรียก Command Line User Interface นะคะ เป็นส่วนติดต่อกับผู้ใช้ที่ผู้ใช้ต้องป้อนข้อความคำสั่งทีละข้อความนะคะ ทำให้ไม่สะดวกในการทำงาน ตัวอย่างส่วนติดต่อผู้ใช้งานแบบบรรทัด แบบบรรทัดคำสั่งอยู่ดังรูปที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ก็คือรูปนี้นะคะ รูปนี้ก็คือ อ่าเป็นส่วนติดต่อผู้ใช้งานแบบบรรทัดคำสั่งนะคะ ส่วนติดต่อกับผู้ใช้งานแบบกราฟิกนะคะ หรือที่เราเรียกว่า graphical user เอ่อ graphical user interface นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า จี ยู ไอ นะคะ เป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้งานที่มีองค์ประกอบทางด้านกราฟิกต่างๆนะคะ เช่น ไอคอนนะคะ ไอคอนหรือสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์รูป ซึ่งเป็นรูปภาพที่แสดง แทนคำสั่งโปรแกรมหรือองค์ประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์นะคะ เช่นโปรแกรมประยุกต์นะคะ โปรแกรมอรรถประโยชน์ ไฟล์ หรือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ หน้าต่างหรือ Windows นะคะ เพื่อแสดงขอบเขตการทำงานของโปรแกรมบนเดสก์ท็อปนะคะ โดยทั่วไปมีหนึ่งหน้าต่างนะคะ ต่อหนึ่งโปรแกรม ภายในหน้าต่างอาจจะประกอบด้วยเมนูคำสั่ง ปุ่มคำสั่ง กล่องข้อความเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ตัวตัวอย่างส่วนติดต่อผู้ใช้งานแบบกราฟิกนะคะ อันนี้คือส่วนใช้งานแบบ จี ยู ไอ นะคะ เนื่องจากระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มีการติดต่ออุปกรณ์ต่างๆภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ ดังนั้นระบบปฏิบัติการแต่ละระบบจึงได้รับการออกแบบให้ทำงานกับเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละแบบนะคะ เช่นเครื่อง พี ซี นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Personal Computer นะคะ เครื่องช่วยงานส่วนบุคคลแบบดิจิตอลหรือ พี ดี เอ อ่า พี ดี เอ นะคะ Personal Digital นะคะ Assistant นะคะ เครื่องโทร โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ Mobile Phone นะคะ สำหรับระบบปฏิบัติการที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ในปัจจุบันมีมากมาย เช่น หนึ่ง ระบบปฏิบัติการ ดอส นะคะ ระบบปฏิบัติการ DOS นะคะ หรือ Disk Operating System นะคะ หรือ DOS เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับเครื่อง พี ซี พัฒนาขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ โดย Bill Gates นะคะ และ Paul Allen นะคะ มีส่วนติดต่อกับผู้ใช้เป็นแบบบรรทัดคำสั่งนะคะ โดยผู้ใช้ต้องป้อนข้อความทีละหนึ่งข้อความ และต้องจำรูปแบบของคำสั่งให้ถูกต้องนะคะ จึงจะสามารถทำงานได้ตามความต้องการ เช่น เมื่อพิมพ์คำสั่ง del นะคะ del นะคะ c colon slash test com นะคะ จะเป็นคำสั่งลบไฟล์ที่ชื่อว่า test doc นะคะ โดย drive c colon แสดงตัวอย่างดังรูป หนึ่งจุดสี่ นะคะ อันนี้ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า DOS นะคะ ต้องแสดงคำสั่งทีละบรรทัดนะคะ ภายหลังมีการพัฒนาส่วนที่มีการติดต่อกับผู้ใช้เป็นแบบกราฟิกนะคะ ระบบปฏิบัติการนี้จึงไม่นิยมในปัจจุบันนะคะ สอง นะคะ ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการของบริษัท Microsoft ที่มีส่วนติดต่อกับผู้ใช้งานแบบกราฟิกกราฟิกนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยไอคอนที่เป็นรูปภาพแทนโปรแกรมคำสั่ง หรือไฟล์ต่างๆนะคะ หน้าที่แสดงขอบเขตของการทำงาน ระบบปฏิบัติการ Windows สามารถทำงานได้ทีละหลายงานพร้อมกันนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Multitasking นะคะ ระบบปฏิบัติการ Windows นี้มีการพัฒนาหลายรุ่น เช่น Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เซเว่น ดังรูป ห้าจุดหนึ่งจุดห้า นะคะ แสดงตัวอย่างระบบปฏิบัติการ Windows เซเว่น นะคะ อันนี้คือระบบปฏิบัติการ เซเว่น นะคะ ระบบปฏิบัติการที่ สาม นะคะ ระบบปฏิบัติการ Mac นะคะ ระบบปฏิบัติการ Mac หรือ Mac โอ เอส นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการของบริษัท Apple นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการที่มีพื้นที่พื้นฐานมาจากระบบปฏิบัติการ Unix นะคะ และเป็นผู้บุกเบิกส่วนติดต่อผู้ใช้งานแบบกราฟิกนะคะ ระบบปฏิบัติการแบบ Mac นี้มีการพัฒนาหลายรุ่นนะคะ เช่น Mac โอ เอส รุ่น เก้า นะคะ หรือ Mac โอ เอส รุ่นที่ สิบ นะคะ รูปที่ หนึ่งจุดหก แสดงตัวอย่างระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส รุ่นที่ สิบ นะคะ